สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC ตามใจลุงข้าวต้มนะครับ วันนี้พามาเที่ยว หินพัดครับ อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ มาตั้งแคมป์ กางเต็นท์ครับ มาตั้งแคมป์อีกแล้วครับ ดูครับ นะครับ กางเต็นท์แล้วกางเต็นท์แล้ว โอ้ทำของกินแล้ว
เละนู่นขึ้นเครื่องมาโน่น
แม่ค้า
เครื่องมาเลยสดสดร้อนร้อน
ทุเรียนก็ขึ้นเครื่องมาโน่น
สดสดร้อนร้อนๆ
จ้า
อ่ะนี่เดี๋ยวจุ๋ม
พลาดแหละใครไม่มาพลาดแหละทริปนี้
ใช่ใช่ใช่
ดูครับดูดูดู
ได้ได้ได้ นี่ส่งตรงมาจากตราดมีข้าวต้มไก่ น้ำ
แล้วใช่เหรอ
ไม่
เอาเหรอ
กินข้าวครับกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อย
สว เดี๋ยวมา ต้องกินยา <laughs> เอออากาศอย่างนี้ผ่านนะ สว ต้องกินยา
นี่
อ่ะ คนละคำสอง
กินข้าวกินข้าว
กินก็กินนะ
คำไหนอ่ะ
ก็ยินเห็นมืดมืดมานะ
ไม่นั่นหรอ ไม่ฟ้าแบบนี้
เดี๋ยวได้วิ่ง
มีร่มใช่ไหม
เธอ
มามามา
เอาแต่อย่าเรียกหลายคำเหนื่อย
มามามาเร็ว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 
ครับวันนี้ พามาเที่ยว หินพัดนะครับ ดูบรรยากาศครับกางเต็นท์นอนนี้เลยครับมาปฏิบัติธรรมกันครับ มาปฏิบัติธรรม ดูบรรยากาศนะครับรอบๆ วิวสวย แต่ว่ามีแววว่าฝนมาแล้ว
มีแววว่ามีฝนแล้ว
ก่อนใหญ่เลยลวก
ไม่น่าผล
ฮะ ดูเหมือนกันเลย
ที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ทางเดินขึ้นหินพัดนะครับ เรามาปฏิบัติธรรมกันวันนี้ บริเวณหินพัด เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่า
นิทาน
เดี๋ยวจะมีนิทาน
ได้ เรื่องเล่าบ่ายโมงนี้ใช่ไหม
ไม่ได้เอานั่นมา power bank
เอาของหน้ามา
อยู่ในรถอยู่ในรถ
เอาของหน้ามา
จะไล่สดเปล่าเหลา มาปฏิบัติธรรมครับ
เตรียมกราบอะไรมันอะไรยังอ่ะ เตรียมแล้วนะ เดี๋ยวต้องกราบน้ำ ครับ ครับผมกาแฟแล้วครับขนมมี
ได้ว่าเขามีเก้าอี้ไว้แล้วเรา
มีแล้วเนี่ยเก้าอี้มีแล้ว
เอาสำรองมาหน่อย
อืม
ห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่นั่นเดี๋ยวควายนกควายเบิ้ลได้ปะ
ดู
ควายเบิ้ล อ๋อนี่ควายนี่ควายนี่ควายนี่
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับอาต
เอาริวไม่มาด้วยเหรอ
ู ไม่ได้มาไปขายของมั่ง เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนค่ะ
นอนนี่ไหมอ่ะ
เขามีนอนนี้ด้วยเหรอครับ
นอนนี่ดิครับ
ถึงว่าหนูเห็นเขากางเต็นท์กันอยู่
นั่นไง
แล้วปฏิบัติธรรมทั้งคืนอย่างนี้เหรอครับ
ทั้งคืนมั้ง
อันนู้นนะ
เอาให้ป้าสาวด้วยใบหนึ่งนะครับ
ฮะ ป้าเมียงาน
มาดูหวัดดีค่ะ <laughs> โชคดีนะครับ หินพัดครับหินพัด
ดูการเปรียบเทียบทั้งสองด้าน
หินพัดนะครับ
หนึ่งสอง อันนึงต่ำอันนึงสูงให้เข้ากันเลย หนึ่งสองสามแวบ หนึ่งสองสามแวบ
กราบนมัสการ มนต์นะครับ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โดยจะให้ท่านอาจารย์พระครูโกวิทนวการที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าอาวาสวัดสุบินใต้พร้อมด้วยคณะสงฆ์ เป็นผู้นำสวดนะครับในวันนี้ นะครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับรับประทานน้ำชากาแฟอะไรต่างๆให้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็ตามกำหนดการนะครับก็เวลาประมาณ 18 นาฬิกา ก็จะมีประธานในพิธีนะครับก็จะได้เดินทางมาถึงแล้วก็
อันนั้นนำเลยครับเนี่ย
กล่าวเปิดงานในวันนี้
มัน
นะครับ ซึ่งบางคนบางท่านเดินทางกันมานะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา ก็สวมเสื้อสีขาวนะครับ ถามว่างานวันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ การสวดมนต์ครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวท่านครอบครัวของท่าน เวลาสวดมนต์นะครับท่านตั้งใจ นะครับว่าตาม บางคนบางท่านบอกเอาว่าไม่ถูกไม่เป็นไรเราว่าในใจได้เรานึกในใจ บางคนบางท่านสามารถออกเสียงได้ก็ออกเสียงตามได้เลย แต่ไม่ต้องดังจนเกินไป เราฟังเสียงการนำสวดของท่านอาจารย์และเราว่าตามไปเรื่อยๆทีละวรรคทีละตอนทีละบรรทัด นะครับและจะเกิดพลัง จะมีพลังในการสวด แต่ถ้าท่านสวดนำพระเนี่ยไม่มีพลังแน่นอน นะครับดังนั้นท่านต้องสวดตามพระ นะครับท่านสวดตามไปเรื่อยๆช้ามั่งเร็วมั่งตามจังหวะทำนองคลองธรรมสวดไปเรื่อยๆนะครับในการสวดมนต์นะครับ อาจจะออกเสียงดังบ้างบางช่วงที่ท่านว่าได้ท่านว่าให้ดังเพื่อตัวท่านเป็นพลังให้กับตัวท่าน แต่อย่าดังกว่าพระ ท่านต้องฟังเพราะพระเป็นผู้นำเรา นะครับในการสวดมนต์นะ วันนี้ก็ มาจากหลายสถานที่นะครับศรัทธาสาธุชนเดินทางกันมาเยอะวันนี้เพื่อมันจะมาได้มา เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัวของท่านด้วย เพื่อหน้าที่การงานของท่านด้วย เพื่อกิจการงานของท่านด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้เรามาเพื่อจะได้เสริมความเป็นสิริมงคลนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับในช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับเดี๋ยวรอท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึง เราก็จะได้เข้าสู่ในช่วงของพิธีการเปิดงานหลังจากการเปิดงานเสร็จสิ้นเรียบร้อย ท่านอาจารย์ก็จะได้นำสวด นะครับธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และบทมงคลจักรวาลใหญ่ตามลำดับตามหนังสือที่ท่านได้รับ นะครับ บทสวดมนต์ที่ท่านได้รับเนี่ยก็จะมี ตัวหนังสือก็จะพิมพ์ให้ใหญ่เพื่อจะได้อ่านง่ายนะครับแล้วก็เราสวดตามว่าตามทีละวรรคทีละตอนทีละบรรทัดว่าไปเรื่อยตามพระท่านไป นะครับเราจะได้มีพลังในตัวเองด้วยนะครับ
นี่เป็นได้แล้ว
ท่านใดที่ยังไม่ได้รับหนังสือ แจ้งได้นะครับหนังสือยังมีอยู่ณเวลามันนะสารพีดูด้วยนะครับในส่วนของหนังสือแจกให้ทั่วถึงนะ ครับ ดูแลด้วย
เนี่ย
หนังสือ ก็ว่าหมดแล้ว
นะครับ เดี๋ยวเวลาสวดมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนี่ย เดี๋ยวจะมี เทียน ให้ทุกท่านคนละหนึ่งเล่มให้ท่านปักลงที่พื้นนะครับ ปักที่พื้นนะบางคนมาท่านนั่งก็ยังไม่เลยปักข้างๆที่พื้นตรงไหนก็ได้ที่ท่านสะดวกนะครับจะได้เป็นแสงสว่างนะครับเทียนเล่มนี้เนี่ยหมายถึงเทียนสำหรับในการ เสริมดวงเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ทุกท่านนะครับ ในการสวดนะครับเดี๋ยวเมื่อสักครู่ในมาถึงวิธีการก็จะได้แจกเทียนให้ท่านคนละหนึ่งเล่มและท่านจุดนะครับเวลาสวดมนต์ นะครับ
เอาเจ้สวัสดีครับ
ค่ะเอา
<laughs>
นะครับศรัทธาสาธุชนที่เพิ่งเดินทางมาถึงก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ครับมากับอาจารย์นะครับ
นะครับแล้วก็
เอามาค่าอาจารย์เลย
ครับมาคณะครับอาจารย์
เดี๋ยวรับหนังสือสวดมนต์นะครับแล้วก็หาที่นั่งตามอัธยาศัย
<laughs> สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราก็จะได้ นะครับเดี๋ยวเราจะได้ร่วมกันสวดมนต์นะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็จะได้ว่าตามกันไปทีละวรรคทีละตอนทีละบรรทัดนะครับ ด้วยอาการเป็นสำรวม
ในหนังเนี่ย
นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัวของท่าน นะครับแล้วก็จะมีเทียนเดี๋ยวจะแจกเทียนให้คนละหนึ่งเล่มจุด
มีแล้วได้แล้วของเรา ได้แล้ว
นะครับเวลาสวดมนต์นะเวลาสวดมนต์จะแจกเทียนให้คนละหนึ่งเล่มแล้วก็จุดทุกคนทุกท่านปักที่พื้นที่ตรงไหนโคนต้นไม้อะไรต่างๆสามารถปักได้นะครับตั้งได้เลย นะครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเป็นลงสู้เหรอ
<laughs> นั่นเนี่ยมันให้หนังสือเรามาไปแล้วนั่นเมียมันให้